ตอนที่151ข้าต้องการเพียงท่านเท่านั้นขณะกำลังคิดฟุ้งซ่านอยู่ก็ได้ยินเสียงทุ้มต่ำโม่หรานในห้องข้างๆกล่าวว่า มองเช่นนี้ทำไมหากไม่มีธุระก็รีบเอาเสื้อผ้าของเจ้าแล้วไสหัวไปซะเสี่ยเหมิงอึ้งงันข้ามองเจ้าที่ใดโม่หรานก็อึ้ง เสี่ยเหมิงมองสีหน้าญาติผู้พี่พลางทำท่าครุ่นคิดอยู่นานจากนั้นพลันเข้าใจขึ้นมาอกรู้สึกกระดากและเดือดดาลไม่ได้วางตวัดนั่นคิดอะไรเลยเถอะที่ข้าจะพูดคือเจ้าปิดประตูลงด่านเช่นนี้คงไม่ได้กำลังจะอาบน้ำในห้องกระมังเพราะไม่ชอบที่โรงอาบน้ำมีคนเยอะในหัวเจ้ามีแต่ความคิดสกรปรกแล้วยังจะมาโยนใส่หัวข้าอีกสีหน้าของชูวันหนิงอยู่ห้องข้างเริ่มหม่นทะมึนแล้วในหัวมีแต่ความคิดสกปรกหรือเสี่ยเหมิงพ่นลมหายใจแรงๆถึงตาจ้องโม่หรานหัวจรดเท้าเดิมไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องนั้นจะพูดเช่นนี้เริ่มทำให้ข้าคิดขึ้นมาเมื่อครู่เจ้าคงไม่ได้กำลังจะอาบน้ำไม่ใช่หรือจะมัวพูดมากทำไมไม่ใช่จู่ๆข้าก็รู้สึกว่าคนอย่างเจ้ามันน่าสงสัยนักยินน้ำเสียงโม่หรานดูไม่เป็นมิตรในดวงตาดำสนิทเหมือนมีสะเก็ดไฟปะทุเสี่ยเหมิงก็ยิ่งรู้สึกผิดสังเกตตอนเพิ่งเป็นหนุ่มเจ้าการเล่นเข้าหอเริงรมทั้งวันนี้หลายปีมานี้ก็ท่องไปทั่วแต่กลับไม่มีเรื่องชู้สาวสักนิดเหตุใดจู่ๆก็เปลี่ยนนิสัยเสียแล้ว โม่หรานแค่อึ้งไปเล็กน้อยชูวันหนิงนิ่งรออยู่ในความเงียบเขาเองก็อยากรู้ว่าโม่หรานจะตอบอย่างไรยิ่งเงียบนานเขาก็ยิ่งร้อนรนเหตุใดจึงไม่ตอบอายหรือสำนึกผิดหรือว่าเจ้าอยากรู้จริงหรือโม่หรานเปิดปากแล้วน้ำเสียงเจแววขุ่นเคืองชัดเจน ยังมีหน้ามาเคืองอีกชูวันหนิงกำลังจูปากชมเชยในใจเขารู้สึกว่าเสี่ยเหมิงทำได้สมเหตุสมผลยิ่งนักไม่มีเหตุผลที่เจ้าจะต้องไม่ทำพอจะทำไม่พอใจและระเบิดซ่อนๆเพราะถูกขุดคุยยังคิดไม่ทันจบเสียงโมรานเอาจนเบื่อแล้วเอาจนพอแล้วหมดอารมณ์เอาละใส่หัวของเจ้าไปได้ชูวันหนิงเสี่ยเหมิงก็ นิ่งเงียบไปนานสุดเสี่ยเหมิงกระเบิดเสียงคำรามออกมาจนน่ากลัวว่าจะยินไปทั้งโรงแรมเมอเวยหีไอ้สุนัขไร้ค่าหน้าไม่อายไอ้อันธพาลโสโครกก็ได้เจ้าว่าอย่างไรก็อย่างนั้นออกไปออกไปอย่ามากวนข้าจะนอนอย่ามาแตะข้าขยะแขยงข้าหน้าขยะแขยงที่ใดเจ้าเจ้าเจ้าเสี่ยเหมิงตะกุกตะกัก ใบหน้าหล่อเหลาแดงเถือกเดิมเขาคิดจะทำโมรานอึดอัดใจสุดท้ายคิดไม่ถึงว่าจะถูกโมรานโต้กลับอย่างไรยังไอพลันอดคิดไม่ได้ว่าตนก็อายุเข้า20แล้วอายุเท่านี้นานกงซื่อ ก็แต่งงานกับหญิงอันดับหนึ่งของโลกบำเพ็ญเพียรแล้วคุณชายสี่แห่งสำนักเจียงตงก็เป็นพ่อลูกสามแล้วหมานเฮยเซี่ยแห่งวังท่าเซี่ยคนหลุนผู้นั้นเหมยหันเซี่ยยังดี ไม่เป็นกามโลกตายแล้วเหมือนจะมีเพียงตนที่เป็นไก่อ่อนที่ไม่เคยผ่านเรื่องรักใคร่เสี่ยเหมิงรู้สึกอัดอั้นตันใจยิ่งนักไม่ได้อัดอั้นเพราะเรื่องรักใคร่ความจริงเขาไม่ได้ฝักใฝ่เรื่องนั้นแม้แต่น้อยแต่เขารู้สึกว่าตนถูกโม่หรานเอาชนะในทุกเรื่องทิ้งห่างไปไกล8ช่วง10ช่วงถนนด้วยเหตุนี้จึงเดือดดาลอย่างรุนแรงหากโม่หรานเลี่ยงไม่เอ่ยถึงหากรู้จักมียังอายเสียบ้าง สภาพจิตใจของเสี่ยเหมิงก็คงไม่เป็นเช่นนี้แต่โม่หรานกลับทิ้งท้ายอย่างหงุดหงิดด้วยสีหน้าเย้ยหยันว่าเอาจนเบื่อแล้วเอาจนพอแล้ว ประมุขน้อยเสี่ยวเหมิงรู้สึกว่าตนยอมให้ไม่ได้ย้ำศักดิ์ศรีกันเกินไปแล้วเขาพูดว่าเจ้าเจ้าเจ้าอยู่นานสุดท้ายตะโกนใส่หน้าโม่หรานอย่างเกรี้ยวกราดอย่างไรก็น่าขยะแขยงเจ้ามันไม่ใช่คนพูดจบก็กระแทกประตูจากไปชูวานหนิงเองก็อึ้งไปแม้เขาจะเยือกเย็นกว่าเสี่ยวเหมิงฟังออกว่านั่นคำพูดโม่หรานจงใจยั่วโมโหเสี่ยวเหมิง โทษในใจก็ยังคงมิอาจสะกดกระแสถังโถมผ่านไปนานก็ยังไม่สงบลงเป็นปกติคนอยู่ข้างห้องผู้นี้ใช้คำหยาบโลนนักเสียงตะโกนทุ้มต่ำราวกับราชสีห์ร่างบึกบึนระเบิดลมหายใจในพงไพรเสียงครามต่ำและคำพูดหยาบระคายหูนั้น ผสานเป็นหนึ่งเดียวดุจเหล็กเขี่ยไฟหนาร้อนแทงทะลุหัวใจเขาอย่างรุนแรงลูกกระเดือกของชูวันหนิงขยับขึ้นลงแววตาทั้งหม่นแสงทั้งคุประกายเมื่อก่อนโมรานเคยฝ่าฝืนกฎเพราะไปเที่ยวหอเริงรมชูวันหนิงย่อมรู้ดีว่าโมรานไม่ได้บริสุทธิ์เหมือนเสื้อเหมิงเพียงแต่โมรานในอดีตก็ยังไม่ล่อลวงวิญญาณจนถึงขั้นทำให้เขาหมกมุ่นนึกวาดภาพเหตุการณ์เช่นนั้นขึ้นมาในใจยามนี้เมื่อเรื่องเก่าถูกยกขึ้นมาอีกครั้งชูวันหนิงจึงอดคิดไม่ได้ว่ากายแกร่งที่ลุกเป็นไฟเรียบลื่นร้อนแรงนั้นเคยพัวพันเคล้าเคลีย กับเด็กหนุ่มที่งามเย้ายวนขาวผ่องนุ่มละมุนนั้น โขกขยมบนร่างหนุ่มหน้าขาวหนังบางเนื้อนุ่มเหล่านั้นเขารู้สึกว่าไฟโทสะกำลังลุกไหม้ขึ้นอีกครั้งหัวใจก็รู้สึกคันยุบยิบเหมือนถูกขนนกปัดผ่านท่ามกลางอารมณ์เดือดดาลและโหยกระหายหางตาของฉู่วันนิ้งแดงเรื่อขึ้นราตรีมืดมิดถูกละเลงทับด้วยสีสันของดอกไห่ทางเสื้อเมืองย้อนกลับมาเปิดประตูอะไรอย่างนะมัวแต่ทะเลาะกับเจ้าเสื้อผ้ากันเล่าบนโต๊ะไปหยิบเอง <laughs> เสื้อเหมืองหอบเสื้อผ้าและพระไปอย่างฮึดฮัด คราวนี้ในที่สุดก็เงียบลงเสียทีชูหวันหนิงได้ยินเสียงฝีเท้าหนักหน่วงของโม่หรานตามด้วยเสียงสั่นของเตียงครั้งนี้เขาได้ยินเสียงชายข้างห้องล้มตัวลงนอนบนเตียงจริงๆถึงขั้นรู้สึกถึงเตียงที่ขยับโครงรองรับร่างดุจขุนเขาร้อนแผดเผาเอาไว้เขารู้สึกกระหายยิ่งนักอยากลุกขึ้นไปดื่มน้ำสักถ้วยแต่เขาได้ยินเสียงโม่หรานนอนลงแล้วหากตนลุกขึ้นคนข้างห้องจะต้องยินเสียงความเคลื่อนไหวทางด้านนี้เป็นแน่ดังนั้นเขาจึงไม่ขยับเขยื้อนดุจหินผาแดง ที่ภายนอกเย็นเยียบแต่ภายในเปี่ยมไปด้วยสีสันเจิดจ้าตาลสยาหรือตาลเสียงแห่งจีนเป็นชื่อเรียกลักษณะของแผ่นดินที่มีธรณีสันฐานเป็นหินแปรสีแดงเกิดจากการกัดเซาะอิทธิพลภายในและปัจจัยภายนอกทำให้เกิดเป็นหินผาที่แต่งแต้มด้วยริ้วสีแดงตระการตาตั้งอยู่ในอุทยานภูผาหินแดงตาลสยามณฑลกวางตง เต็มไปด้วยสีสันเจิดจ้าในห้องข้างๆความจริงโมรานเองก็ค่อนข้างกระสับกระส่ายชายหนุ่มที่ไม่ได้สมรักสมใคร่มักจะงุนง่านเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเสี่ยเหมิงยังมารบกวนเขาในเวลานี้อีกไปไปมามาสุดท้ายก็เหลืออดเสียงที่ตะโกนออกไปอย่างไร้อย่างอายเมื่อครู่ไม่รู้ชูวันอิงได้ยินหรือไม่หากเขายังไม่หลับต้องได้ยินแน่นอนเมื่อรานนอนอยู่บนเตียงยิ่งคิดยิ่งเสียใจพลิกตัวไปมาชูวันหนิงนอนฟังเสียงเตียงเขาลั่นเอียดอานผ่านฝากั้นห้อง แบ่งความกระสับกระส่ายกับเขาไปด้วยผ่านไปสักพักชูวันหนิงเสียงทุ้มต่ำของโมรานอาจารย์ในสุดโมรานพลิกไปพลิกมาก็ไม่อาจสงบจิตใจลงได้จึงลองเรียกชูวันหนิงดูว่าอีกฝ่ายจะตอบสนองหรือไม่อาจารย์ท่านหลับแล้วหรือท่านหลับหรือยังท่านได้ยินข้าหรือไม่ ชูวันหนิงใจเต้นรัวเป็นตีกลองรู้สึกว่าหัวใจของตนเต้นดังเกินไปแล้วกระอักกระอ่วนยิ่งนักดังนั้นจึงดึงผ้านวมขึ้นคลุมโปงเงียบๆพยายามอาศัยชั้นผ้ากั้นปิดกั้นเสียงหัวใจที่เดิมอีกฝ่ายไม่ได้ยินอยู่แล้วอาจารย์แต่พอคลุมโปงกับเสียงโบราณอยู่ใกล้แค่คืบเมื่อทั้งสองนอนอยู่บนเตียงเดียวกันเพียงแค่ชูวันหนิงเลิกผ้าห่มออกก็จะเห็นใบหน้าหล่อเหลาและแผ่นอกเปลือยเปล่าของโมรานตะแคงกายมือยันศีรษะกำลังมองเขาด้วยในตาดำกลับเป็นประกายผู้นั้น ราวกับสัตว์ป่าได้จ้องเขาอย่างหิวกระหายไม้เขมือบกลืนเขาลงไปทั้งเลือดเนื้อท่านได้ยินข้าหรือไม่ชูวันหนิงตัดสินใจทำเป็นไม่ได้ยินเขาย่อมรู้ดีว่าโมรานถามเช่นนี้เพราะหวังว่าเขาจะไม่ได้ยินมิฉะนั้นตอนพบกันหน้ากันพรุ่งนี้เช้าทั้งสองจะต้องกระดากขัดเขินแน่อีกฝ่ายยังเรียกเขาด้วยเสียงทุ้มต่ำอีกหลายครั้งไม่พบว่าชูวันหนิงไม่มีความเคลื่อนไหวยิ่งถอนหายใจเบาๆโมรานคิดว่าชูวันหนิงหลับแล้วจริงๆจึงคลายใจ แต่ก็รู้สึกเสียใจอยู่บ้างเขาอยากให้ชูวันหนิงสนใจเขาแต่ชูวันหนิงไม่สนใจเขาแต่ลูบผนังบางๆพิการระหว่างคนทั้งสองไล้นิ้วมือสากพลางหลับตาลงรู้สึกราวกำลังลูบไล้แผ่นอกของชูวันหนิงจากนั้นประทับริมฝีปากร้อนลงไปกระซิบแผ่วราวกับกำลังพึมพำเบาๆอยู่ที่กีบปากของชูวันหนิง อะไรก็ไม่เอาทั้งนั้นข้าต้องการเพียงท่านแต่เสียงที่เบาเหลือเกินชูวันหนิงไม่อาจได้ยินเขาห่อตัวอยู่ในผ้านวมใบหน้าและหัวใจร้อนเผาๆผ่านไปสักพักได้ยินเสียงเอียดอาร์รุนแรงจากเตียงของห้างข้างๆดูเหมือนคนที่นอนอยู่จะกระสับกระส่ายยิ่งนักพลิกกายมาด้วยความขุ่นเคืองบัดซบเขาสบถ ชูวันหนิงพลันสัมผัสได้ฉับไวราวกับสัญชาตญาณสัตว์ป่าล่วงรู้ได้ว่าตนกำลังได้ยินอะไรเขาพลันขนลุกซู่ อยากยกมือขึ้นอุดหูแต่พอขยับปลายนิ้วกลับลดลงมาอีกครั้งเขาเบิกตาอยู่ใต้หัวโปงผ้าห่มอย่างอึ้งงันผ่านไปครู่เขาก็ได้ยินเสียงหอบหายใจทุ้มต่ำโบราณนอกผ้าห่มเสียงหอบหายใจนั้นเป็นจังหวะงุนง่านและรุนแรงชูวันนิงขนลุกเกลียวไปทั้งแขนกระดูกสันหลังชาวาบอ่อนเพลียไปทั้งร่างท่ามกลางเสียงนี้เสียงหอบหายใจโบราณเย้ายวนเร้าอารมณ์เหลือเกินทั้งผิดบาปยิ่งนักติดขัดอยู่ในลำคอทั้งสะกดกั้นทั้งหลุดลอดออกมาเขายินเสียงเช่นนี้แล้วยังมีอะไรไม่เข้าใจอีกชูวันหนิงหลับตาลงเขารู้สึกหายใจไม่ออกริมฝีปากว่าเยอะสั่นระริกเล็กน้อยก็นึกถึงความฝันฉ่ำแฉะที่เคยเลยฝันหลายหน ในฝันเขาเห็นเรือนร่างของโมรานทั้งหมดเปลือยเปล่า เขาจึงหลับตาลงกลับยิ่งเห็นภาพเหตุการณ์นอกผ้าห่มชัดเจนกว่าเดิมเขารู้สึกว่าโมหรานอยู่ข้างกายเขานี่เองเรือนร่างแข็งแกร่งกำยำนอนแผ่อยู่บนเตียงในตาดำกลับของโมหรานลีปรือในเปล่งประกายพร่าเรือนมือของโมหรานยื่นลงไปปลดกางเกงออกแกนอายเดือดดาลประงาดขึ้นมาไม่มีผู้ใดคิดถึงลักษณะของวัตถุขนาดยักษ์นั้นอย่างละเอียดทั้งยังมีสีแดงของเลือดเนื้อที่ลุกร้อนอย่างอหังการเขากอบกุมเจ้าสิ่งที่ฆ่าชีวิตคนได้นั้นขยับขึ้นลงพร้อมๆกับที่ลูกกระเดือกนูนเด่นก็ขยับตามไปด้วยเขากลืนน้ำลายไม่รู้กำลังจินตนาการถึงผู้ใดขณะดึงเร้าตนเองอย่างดุเดือดและเจ็บปวด ชูวานหนิงยินเสียงกลางทุ้มต่ำของบุรุษข้างห้องหยาบห้าวและร้าวรันจวนเขาชาว่าไปทั้งหนังศีรษะในตาหงแผ่คลุมด้วยไอน้ำแห่งความกระสันซ่านท่ามกลางความมืดเขาเองก็ทนไม่ไหวแล้วเช่นกันมือเรียวขาวของผู้อาวุโสอีเหิงดิ้นรนอยู่หลายหนสุดท้ายก็ยื่นลงไปเบื้องล่างล้วงเข้าไปอย่างสั่นไหวกอบกระชับความฮึกเหิมที่ร้อนเผามานานแล้วของตนเอาไว้ สัมผัสหยาบร้อนนั้นทำให้เขารู้สึกอับอายแต่ก็รู้สึกตื่นเต้นเขาแงนหน้าขึ้นเล็กน้อยกดเสียงหอบหายใจต่ำเอาไว้ภายใต้โป่งผ้าห่มผิวหนังเย็นชื่นซีดจางเขาล่องลอยขึ้นขึ้นลงลงท่ามกลางเสียงหอบหายใจของโมรานถูกพาดิ่งลงทะเลราคะเขากระหน่ำตนเองอย่างงุ้มง่านและรุนแรง ทรารุณตนเองอย่างเจ็บปวดหลายครั้งในสุดก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปพลันเลิกผ้าห่มออกฟุบกายบนผืนผ้าเร่งราวรุดร้างสองขาเรียวสั่นระริกไม่หยุดในตาหงเปลือ ปล่อยผมมาดชื้นด้วยเหงื่อปรกลงมาริมฝีปากไปเยอะอ้าหอบหายใจอย่างไร้ซุ้มเสียงอาจเพราะออกมาอยู่ท่ามกลางอากาศภายนอกอย่างปุ๊บปั๊บจึงทำให้ได้ยินเสียงชัดเจนกว่าเดิมหรืออาจเพราะกำลังปั่นป่วนซาบซ่านถึงขีดสุดจึงได้เสียงเลือนรางยิ่งกว่าเดิมก็คล้ายเสียงฉ่ำชื้นว่าเป็นเสียงเคลื่อนไหวโบราณในข้างห้องครั้งก้มลงมองกลับพบว่าเป็นของเหลวสายแวววาวหลังจากปลายแก่นกายตนหล่อลื่นไปทั้งฝ่ามือจนทำให้เกิดเสียงอันหยาบโลมนั้นออกมาใบหน้าของชูหวันหนิงร้อนลวกกว่าเดิมเขาเบือนศีรษะไปด้านข้างไม่ได้หันเข้าหาฝาผนัง เช่นนี้จึงรู้สึกว่าโมรานอยู่ข้างตายตนกำลังล้มเล้ากันและการเริงรักกันกับร่างเปลือยเปล่าของตนเพลิงราคะพวยพุ่งไปถึงศีรษะความสูงส่งและความเย่อหยิ่งของเขาพังทลายลงนานแล้ว ได้ยินเพียงเสียงหอบหายใจจากห้องข้างๆรับรู้เพียงความเสียวซ่านในเบื้องล่างเพราะเคยทำน้อยครั้งจึงไม่อาจต้านทานแรงเร้าทุกอณูเนื้อล้วนไวต่อสัมผัสกระหายจากประสานรวมกับกายอันร้อนแรงแผดเผาของอีกร่างหนึ่ง หวยกระหายดังบ่อน้ำได้แห้งขอดมานับร้อยปีเสียงของห้องข้างๆเร่งเร้าขึ้นเรื่อยๆชูวันนี้รู้สึกว่าหัวใจของตนลุกร้อนขึ้นเรื่อยๆเอวอ่อนยวบลงเรื่อยๆสองขาระโดยแทบพยุงไว้ไม่อยู่น้ำเมือกเหนียวใสใต้ร่างเปียกชุ่มผ้าปูเตียงแล้วเขาคิดว่าอย่างพร่าเรือนว่าทั้งหมดนี้ช่างเลวไหลเป็นสิ่งไม่สมควรแต่อดรู้สึกโล่งสบายไม่ได้เขาไม่เคยได้ลองทำเรื่องเช่นนี้ไม่รู้เลยว่าจะมีเรื่องทำให้สุขสมเช่นนี้พอหากพูดถึงการช่วยตัวเองหมู่บ้านอี้เหลียนครั้งนั้นเขายังคงรู้สึกทุกข์ทรมานจากการละเมิดคำสัตย์เป็นครั้งแรกรู้สึกรังเกียจขยะแขยงตนเองแต่ว่าครั้งนี้ อยู่ห่างจากคนที่ชอบเพียงผนังกั้นได้ยินเสียงหอบหายใจอันเย้ายวนที่ต้องข่มเอาไว้ของอีกฝ่ายเขากลับไม่ได้รู้สึกว่าอารมณ์ใคร่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดถึงเพียงนั้นกลับรู้สึกเบาสบายและล่องลอยอยู่ในทะเลกามามากกว่าที่จะรู้สึกต่อต้านเขาลืมตาที่ชุ่มชื้นพร่ามัวขึ้นนิดๆเส้นผมลายเส้นปรกลงมาเบื้องหน้าเขาค่อยๆใจลอยไม่รู้เพราะเหตุใดภาพหลอนประหลาดวูบผ่านขึ้นมาตรงหน้าหรือจะไม่ใช่ภาพหลอน เป็นความฝันแปลกประหลาดและสมจริงเหลือเกินที่เขาเคยฝันมาตลอดเหล่านั้นในฝันนั้นฟูกนอนสีแดงปักลายทอง ได้กลิ่นขนสัตว์ที่ปูบนที่นอนอย่างชัดเจนเขานอนฟุบอยู่บนเตียงเหมือนในยามนี้เหงื่อเม็ดละเอียดผุดซึมเต็มหน้าผากริมฝีปากเผยเล็กน้อยเส้นผมแผ่กระจายตกลงมาปรกในตาดุจเดียวกันแสงเทียนไม่ได้มอดดับบุรุษที่ด้านหลังรุกเร้าเข้ามาอย่างถี่กระชั้นดุดันขาทั้งสองข้างเกี่ยวกระวัดเขารู้สึกถึงกล้ามเนื้อที่ครัดเข่ง ที่เครียดครัดเพราะความกระสันของบุรุษผู้นั้นได้อย่างชัดเจนผ้าห่มผ้าปูที่นอนยุ่งเหยิงกระจุยกระจายบุรุษ สวนสอดไม่ยั้งเปล่งเสียงหอบกระเซาเร้าอารมณ์ในลำคอได้ยินเสียงเขาพูดขึ้นที่ด้านหลังตนเหตุใดจึงไม่ร้องออกมาร้องออกมาสิความฝันกับความจริงซ้อนทับกันชูวนิงกัดฟันแน่นแม้ความปรารถนาจะคุกรุ่นจะไม่อาจหยุดยั้งกระแสอารมณ์แต่ยังเบือนหน้าไม่ยอมเอ่ยปาก เขาหลับตาลงมือขยับเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงยิ่งกว่าเดิมเขาหลับตาลงกลับอ้อยอิงอยู่ในทุกรายละเอียดของภาพฝันอันเคลื่อนไหวอย่างไม่อาจสลัดหลุด หลังจากกระแทกแทรกสอดหลายครั้งบุรุษผู้นั้นก็สะบัดเบาๆก่อนจะถอดถอนออกไปมือแกร่งทรงพลังบังคับชูวันนิ้งพลิกกายภายใต้แสงเทียนเขามองเห็นใบหน้าหล่อเหลาเปี่ยมกำหนัดเป็นใบหน้าของโมรานเพราะจับเขาโครงใบหน้าโมรานในฝันได้อย่างชัดเจนชูวันนิ้งจึงรู้สึกทรมานเร้าใจยิ่งขึ้นเขาแทบจะสะบัดศีรษะด้วยความละอายพยายามสลัดภาพหลอนเบื้องหน้านี้ออกไปแต่จะมีประโยชน์อันใดเล่าเขาได้ยินเสียงหอบหายใจของโมรานห่างกันเพียงแค่ชั่วผนังกั้นแห่พร่าทุ้มหนักเหมือนบุรุษที่กำลังพัวพันอย่างดิบเถื่อนในฝันอันรันจวนผู้นั้นเขาถึงขั้นหวนนึกถึงทุกฉากทุกตอนในฝันนั้นอย่างน่าอายโมรานจับเขาพลิกกายเครื่อง เพศ ชุ่มเหนียวจ่ออยู่ท่ามหลังซึ่งถูกกระทำจนลั่นกระตุกจนสั่นกระตุกไม่หยุดของเขาปลายท่อนลำขนาดเคืองถูถ่ายที่ปากถ้ำดุนดันตื้นๆแต่ไม่ได้ชำแรกแทรกลึกเข้าไปภายในเรือนแรมมืออีกข้างที่ได้เล้าลมความปรารถนาของตนขยุ่มที่นอนแน่นน่าอายน่าอับอายที่สุดเหตุใดจึงฝันเช่นนี้เขาไม่เคยเห็น สิ่งของเช่นนี้มาก่อนเหตุใดจึงฝันได้เหมือนจริงเช่นนี้ราวกับว่าร่างกายนี้เคยรองรับ ราคะร้อนอันบ้าระห่ำทั้งชั่วร้ายและเร้ารันจวนมาก่อนหรือนี่คือความป่าดิบเถื่อนแห่งสัตว์ป่าที่สลักลึกในสันดานมนุษย์ดื้อนักนะคิดว่ากัดริมฝีปากจนแตกไม่ยอมส่งเสียงก็จะรักษาความบริสุทธิ์ชั่วชีวิตเจ้าได้เริ่มโมรานในความฝัน ในตาฉ่ำชื้นสีหน้าขุ่นมัวทั้งเปี่ยมด้วยความหื่นกระหายเจ้าถูกข้าขึ้นคร่อมกี่ครั้งแล้วดิ้นรนแล้วอย่างไรล้วนเป็นเจ้ายินยอมให้ข้าสมสู่เจ้าเองที่ยอมทอดกายแต่ร่างข้าหยุดพูดได้แล้วในฝันความจริงกำลังพร่ำกระซิบกันต่อให้เจ้าสูงส่งแล้วอย่างไรก็ยังถูกข้าทำให้สกปรกอมข้าดูดข้าแยกกายข้าสมสู่มิใช่หรือให้สิ่งที่ไหลออกมาจากวังขาก็เป็นสิ่งที่ข้าให้เจ้าบริสุทธิ์ให้เจ้าบริสุทธิ์เลิกโง่ได้แล้วนับตั้งแต่วันแรกที่เจ้าขึ้นเตียงกับข้าคำคำนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าอีกแล้วไม่ต้องพูดแล้ว ความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์อีกความเย่อหยิ่งเหมือนเฉกเช่นเสื้อผ้าถูกฉีกกระจุยเจ้าควรจะดูเบื้องล่างของตนเองว่าเป็นเช่นไรสายตาโมรานเลื่อนลงทีละชุนดุจคมมีดกรีดผ่าคนที่ใต้ร่างออกสุดท้ายสายตาของเขาก็จับอยู่ในโพรงเร้นที่กำลังสั่นไหวเกร็งกระตุกปากทางนั้นยังเหนอะหนึบด้วยของเหลวก้นและคราบเลือดเกิดขึ้นยามที่ทั้งสองประสานสอดกัน สายตาของเขาหม่นแสงกว่าเดิมลูกกระเดือกขยับเขาสะบัดเบาๆที่หนึ่งกลุ่มเครื่องเพศที่แข็งขัดค่อยๆดันเข้าไปช้าๆอีกครั้ง เปิดช่องทางที่สั่นระริกออกทีละช่วงอย่างอุกอาจจะว่าไปกระแปลกชูวันหนิงที่ลอยคว้างอยู่ท่ามกลางฝันวสันนี้คล้ายเกิดความรู้สึกหลอนว่าคมอาวุธร้ายอันแข็งกล้าและดิบเถื่อนที่ล้อมขึ้นจากเลือดเนื้อเล่มหนึ่งกำลังเสียบเข้ามาฉีกกระชากร่างเขามิดดาม โมรานชำแรกเข้าสุดลำอย่างลึกล้ำ กระทั่งถุงหนังถูกบดเบียดกับปากถ้ำอย่างแนบแน่นจนแทบจะจมหายเข้าไปเครื่องเพศขนาดมหึมาทะลวงลึกสุดปลายทางทันทีชูวันหนิงรู้สึกว่าตนไม่อาจรับการลุกล้ำมากกว่านี้ได้อีกแก่นกายนั้นเต้นตบๆอยู่ในกายเขา ฝันคือฝันหรือความจริงในสุดเสียงครางหลุดออกมาเพราะเสียงครางนี่เองที่ทำให้ชูวันหนิงได้สติขึ้นมา ภาพฝันมายาสลายไปทันทีหมอกสลายเมฆคลาย ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นโบราณจ้วงกระหน่ำเขาอย่างดุเดือดสองคนเสพสมกันอย่างบ้าคลั่งบนเตียงเขาได้ยินเสียงแหบกระเซาร้อนแรงของโมรานหากเจ้าเป็นสตรีข้าจะสมสู่เจ้าเช่นนี้ทุกวันเจ้าคงท้องลูกของเราไปนานแล้ว <laughs> ลูกของเราสองคนคงเรียกว่ามารหัวขนหรือความอัปยศความตื่นเต้นความปรารถนาอันดิบเถื่อนความเป็นมนุษย์ในเรือนแรมชูวันหนิงพลิกกายคล้ายอยากสลัดหลุดจากภาพเหตุการณ์สกปรกในใจตนเองเขาพารู้สึกอดสูยิ่งนักขอบตาแดงเรื่อเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้แต่ก่อนเขาไม่เคยฝันถึงสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เขาไม่ควรดูล้วนไม่เคยดูแม้กระทั่งภาพเสพสังวาสเขาก็ไม่เคยดูเพราะเหตุใดจึงฝันเลวไหลไร้อย่างอายเช่นนี้หากคนรู้ข้าวข้าควรทำเช่นไร ภาพในฝันสลายไปแล้วแต่เตียงนอนของห้องข้างๆพลันสั่นโคลงขึ้นมาโม่หรานช่วยตัวเองก่อนชูวหนิงนานแล้วยามนี้ความหฤหันสั่งสมเจียนถึงจุดที่จะพุ่งทะลักเขาหยัดสะโพกแกร่งอย่างอดมิได้กระทำท่วงท่าต่อกระแทกอย่างไม่อาจควบคุมตนเองเขาอัดอั้นมานานเหลือเกินคำรามเสียงทุ้มต่ำพรางปลดปล่อยออกมาชูวันหนิงได้ยินเสียงคำรามต่ำแหบพร่าของเขาก็รู้สึกถูกปลุกเร้าขึ้นมา ลูบไล้ตนเองอย่างบ้าคลั่งได้ขอบตาแดงรื่นพรวดพุ่งเต็มที่นอนเช่นกันเขาไม่เคยผ่านอารมณ์ซ่านสยิวถึงสุดยอดเช่นนี้มาก่อนชั่วขณะที่หลั่งทะลักออกมาเขาก็หอบหายใจคำรามเสียงทุ้มออกมาในที่สุด หลังจากปลดปล่อยเบื้องหน้าเลือนรางชูวนิงไม่รู้เลยว่าเขาตกลงมาอยู่ในบ่วงกระสานอันเหนียวเหนอะนี้ได้อย่างไรเขาไร้เรี่ยวแรงฟุบกายอยู่บนผ้าห่มด้วยสายตาเลื่อนลอยพรางหอบหายใจเบาๆเขาอยากปฏิเสธความใคร่แต่กลับยินยอมจมอยู่ในความรักยามที่ความใคร่กับความรักสอดประสานกันอารมณ์กามครับคล้ายกลายเป็นสิ่งที่ยอมรับได้เมื่อเหมือนการปลดปล่อยอย่างสิ้นหวังหมู่บ้านอีเลี้ยงในครั้งนั้นเขายังคงรู้สึกอับอายแต่ความอับอายถูกความฉ่ำชื้นที่ก้นบึ้งหัวใจจมลงไป ถูกความโล่งสบายและความหวานซ่านกลบเกินจู่ๆความก็ปรารถนาเหลือเกินปรารถนาให้ผนังไม้นี้หายไปร่างที่ชุ่มเหงื่อเช่นกันโบราณประชิดเข้ามาใกล้แผ่นอกแผดเผาสะท้อนขึ้นลงและแนบติดแผ่นหลังเขาหอบหายใจพรางประพรมจุมพิษลาดไหลและลำคอของเขาชูวนิงนอนอย่างมึนงงสิ้นเรี่ยวแรงเขาคิดว่าหากเป็นเช่นนี้เช่นนั้นเรื่องทั้งหมดนี้ก็สมบูรณ์แล้วฉะนั้นข้าก็เพียงพอแล้วเอกเอก เอกเอก ในเวลาต่อมาโมรานตื่นแต่เช้านี่คือหลินอีชูวันหนิงจึงไม่คุ้นเคยกับรสชาติอาหารในเรือนแรมก็ไม่มีอาหารรสอ่อนเช่นกันดังนั้นเขาจึงไปซื้อของสด และเครื่องปรุงจำนวนหนึ่งมาจากตลาดตะวันตกเตรียมยืมห้องครัวทำอาหารให้อาจารย์เองกับมือบนโลกนี้บุรุษบางคนชอบเป็นฝ่ายไล่ตามลูกไม้ร้อยพันอะไรล้วนเข้า เอาออกมาใช้อาหารเช้าเต็มรูปแบบมื้อหนึ่งก็ไม่นับว่าเกินไปแต่ขอเพียงเห็นว่าไม่อาจไล่ตามก็จะเก็บมือหันกายทันทีคนงามในเตล่ามีถมไปอย่าต้องสิ้นเปลืองความคิดกับเป้าหมายมีทางเป็นไปได้คนหนึ่งด้วยแต่โมหรานไม่ใช่เช่นนั้น เขาไล่ตามซือเม่ยใช้เวลาสองชาติแล้วบัดนี้ความเข้าใจความรู้สึกของตนเองแล้วทั้งตระหนักดีว่าชาตินี้ตนไม่อาจมีมิตรภาพเกินกว่าศิษย์อาจารย์กับชูวันหนิงอีกแต่เขายังคงยินยอมพร้อมใจทั้งยังดีต่อชูวันหนิงวันแล้ววันเล่า ทั้งรู้แก่ใจว่าไม่อาจทำได้แต่ก็ยังทำข้อนี้ไม่ว่ายามเป็นหรือหลังตาย เขาล้วนไม่เคยเปลี่ยนแปลงคุณชายมาซื้อผักแต่เช้าเลยลองดูหัวประกาศนี้สิซื้อไปสักหน่อยหรือไม่เนื้อฉ่ำนะคุณชายลองดูเครื่องประดับทางนี้กำไลสร้อยคอดอกไม้ประดับศีรษะหรือปิ่นปักผมมีหมดทุกอย่างงานฝีมือชั้นดี เร่เข้ามาเร่เข้ามามาดูมาดูศิลาวิญญาณทุกประเภทเวลาหลอมอาวุธจะขาดไม่ได้มามามาเดิมโบราณคิดจะซื้อของสดแล้วก็กลับแต่เขาหิ้วตะกร้าจ่ายตลาดที่อัดแน่นเดินผ่านร้านขายของชำแห่งหนึ่งเห็นบนโต๊ะสินค้าวางของกระจุกกระจิกสวยงามสายตาสะดุดเข้าสิ่งของอย่างหนึ่งในนั้นจึงเดินเข้าไปโดยไม่รู้ตัวหยุดยืนดูโต๊ะนั้นตรงนั้นยังมีบุรุษผู้หนึ่งยืนอยู่ สวมเสื้อคลุมโตผงติดหมวกกำลังดูสินค้าด้านนันตา บุรุษผู้นั้นยื่นมือออกมานิ้วงามบอบบาง5 นิ้วที่ขาวซีดอย่างยิ่งเผยออกมาใต้แขนเสื้อสีดำอาจเพราะนิ้วมือเรียวเหมือนต้นหอมนี้จึงทำให้โมรานเกิดสะดุดใจเขามองดูรูปร่างอีกฝ่ายเดิมคิดว่าเป็นบุรุษแต่พอมองเห็นมือนั้นแล้วรู้สึกว่าเป็นของสตรีดังนั้นเขาจึงหันไปสังเกตรูปโฉมคนนี้อย่างค่อนข้างสงสัยใคร่รู้กับเห็นผ้าโปร่งดำปิดหน้าไว้เผยเพียงดวงตาใสกระจ่างเยือกเย็นคู่หนึ่งแต่ว่าดวงตานั้นถูกบดบังในเงาปีกกว้าง ปีกหมวกกว้างของเสื้อคลุมจึงมองเห็นไม่ค่อยชัดเจนนักทั้งสองสบตากันวูบหนึ่งโมรานยิ้มให้เขาตามความเคยชินคนผู้นั้นกลับชักมือที่เดิมกำลังจะสัมผัสศิลาวิญญาณก้อนหนึ่งที่หน้าแผงกลับไปหางตาโมรานเหลือบเห็นนิ้วมือแม่มือของเขาสวมแหวนวงหนึ่งลายงูสีเงินแผ่นเกล็ดหนาแน่น เขาปานรู้สึกว่าลายงูบนแหวนวงนี้คุ้นตาอยู่บ้างกำลังจะมองดูอย่างละเอียดอีกทีคนคนนั้นเก็บมือกลับมาในแขนเสื้อกว้างแล้วเขาเหลือบมองโมรานอย่างเฉยชาแวบหนึ่งก่อนจะหันกายจากไปโดยไม่เอ่ยคำพิลึกคนจริงโมรันพึมพำแต่งงานมงคลของคุณชายสำนักหรูเฟิงทั้งทีเทียบแต่งงานย่อมแจกจ่ายไปทั่วระยะนี้จึงมีบุคคลแปลกประหลาดมุ่งหน้ามายังหลินอีผู้ที่สวมเสื้อคลุมปกปิดทั้งร่างมิดชิดเช่นนี้ความจริงก็ไม่นับเป็นอะไรเวลานี้โมรานได้ยินเสียงกระดิ่งลมที่ประตูหลังร้านขายของชำเลิกม่านขึ้นแล้วตกลงมาเล่าปานเนียงเดินออกมาจากด้านในโมรานจึงโยนเรื่องของคนชุดดำไปยิ้มพลางชี้ไปที่เครื่องประดับวิญญาณชิ้นหนึ่งในนั้นถามว่าเล่าปานเนียงสิ่งนี้ขายอย่างไร สิ่งนี้ขายอย่างไรขอบคุณนะครับจบตอนนะครับ อย่าลืมสนับสนุนช่องของลุงโตโน่ได้นะครับ พร้อมเพย์เนาะ 0801047799 โฆษณาแป๊บหนึ่งขอบคุณครับ